ไปดูกันที่อุตสาหกรรมการบินของไทยกันบ้างครับ ตอนนี้ยังคงมีปัญหานะครับหลังจากที่ ICAO ให้เครื่องหมายธงแดงอุตสาหกรรมการบินของไทยนะครับ แต่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็บอกว่าเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้น ที่ผ่านมาเราก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหา แล้วก็คาดการณ์นะครับประมาณสักกลางปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบ ทาง ICAO นะครับน่าจะปลดเครื่องหมายธงแดงอุตสาหกรรมการบินของไทยนะครับก็จะทำให้อุตสาหกรรมการบินไทยนั้นก็กลับมาเติบโตอีกครั้งนะครับแล้วก็เป็นปัจจัยหนุนต่อภาคของการท่องเที่ยวตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็กำลังเร่งตรวจสอบ ยี่สิบแปด สายการบินที่ทำการบินระหว่างประเทศนะครับจากทั้งหมด สี่สิบเอ็ด สายการบินด้วยกันนะครับโดยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับก็พูดถึงความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาธงแดงจากองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือว่า ICAO ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาสำคัญนะครับด้านการบินของไทยโดยบอกนะครับว่าตอนนี้ทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่ากปท.ก็อยู่ระหว่างการสร้างผู้ตรวจสอบนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า Inspector เพื่อที่จะตรวจสอบสายการบินที่เปิดให้บริการนะครับปัจจุบันมีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด สายการบินด้วยกันก็จะนำไปสู่การปลดล็อกเครื่องหมายธงแดงแต่ปัจจุบันนี้นะครับที่ผ่านมาทางกรมการบินพลเรือนนะครับมี inspector เนี่ยเพียงแค่ หก คนก็ไม่เพียงพอนะครับตอนนี้ฝึกอบรมอยู่อีก สิบหก คนโดยในช่วงสั้นๆนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากองค์การการบินพลเรือนแห่งสหราชอาณาจักรก็ส่งบุคลากรเข้ามาช่วย สิบ คนด้วยกันนะครับตอนนี้ก็คือเร่งตรวจสอบ ยี่สิบแปด สายการบินที่ทำการบินระหว่างประเทศก่อนนะครับก็คาดการณ์กันแล้วครับว่าภายในสิ้นปีนี้นะครับน่าจะตรวจสอบครบทั้ง ยี่สิบแปด สายการบินจากนั้นก็จะเชิญ ICAO เข้ามาตรวจสอบอีกครั้งในช่วงต้นปีหน้าก่อนที่คาดการณ์นะครับว่า ICAO น่าจะปลดธงแดงให้กับไทยในช่วงประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
ค่ะแต่ว่าก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมอยากจะให้ผู้ประกอบการสายการบินไทยเร่งปรับตัวรับกับการเปิดเสรีน่านฟ้าอาเซียนเพราะว่าตอนนี้ไทยมีความร่วมมือกับ ยี่สิบ ประเทศที่จะขยายเที่ยวบินแล้วก็ไปทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านสิทธิการบินด้วยกันเป็นประโยชน์ทั้งด้านการท่องเที่ยวที่ตอนนี้ก็ถือว่าการท่องเที่ยวไทยยังโตได้อยู่แล้วก็เป็นประโยชน์กับทั้งอุตสาหกรรมการบินของไทยค่ะที่ตอนนี้ยังไปได้สวยเพราะฉะนั้นการเปิดเสรีต้องดูถึงสิทธิการบินให้กับการบินไทยด้วยว่าจะสามารถเข้าไปขยายอะไรได้บ้าง สิ่งที่เราต้องทำเพื่อหาโอกาสก็คือการทำตลาดเชื่อมต่อ หาโอกาสในการทำจุดบินเชื่อมต่อผู้โดยสารทุกตลาดเพราะว่าไม่ใช่ว่าการเปิดเสรีการบินจะทำให้สายการบินต่างชาติเข้ามาเพิ่มเที่ยวบินทำการตลาดกับเราเพียงแค่อย่างเดียวแต่ว่าเรื่องแบบนี้ทำได้สองทางนะคะแล้วก็ล่าสุดที่ประเทศอาเซียนทั้งสิบประเทศเห็นชอบข้อผูกพันเปิดตลาดสาขาการขนส่งทางอากาศชุดที่เก้าภายใต้กรอบความตกลงการค้าบริการอาเซียนแล้วก็ลงนามไปแล้ววันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา คาดว่าน่าจะมีผลบังคับใช้เร็วๆนี้นะคะ หลังจากที่หลายประเทศก็เริ่มผ่านกระบวนการแล้วก็ให้สัตยาบันไปบ้างแล้วค่ะ
ครับก็เป็นข่าวดีนะครับน่านฟ้าเสรี แต่ว่าคุณอาคมก็ย้ำเตือนบอกว่าดูกันดีๆก่อนที่จะกระโดดลงไปนะครับเพราะว่าต้องเทียบกันระหว่างประโยชน์ต่อสายการบินไทยกับการแข่งขันที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ